การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันลึกลับในป่าใหญ่ มีพรานหนุ่มผู้กล้าหาญนามว่าไท เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าใหญ่ ไทขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำของการยิงธนู และความเฉลียวฉลาด เขาออกผจญภัยในป่าลึกเพื่อล่าสัตว์หาอาหารเลี้ยงครอบครัว อยู่มาวันหนึ่ง ไทได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเสือร้ายอาละวาดในป่า เสือตัวนี้ดุร้ายและโหดเหี้ยม สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน ไทตัดสินใจออกเดินทางเพื่อปราบเสือร้ายให้สิ้นซาก เขาเตรียมอาวุธ ซึ่งเป็นธนูคู่ใจของเขา จากนั้นเขาจึงออกเดินทางเข้าไปในป่าลึกทึบ หลังจากเดินทางในป่ามาหลายวัน ไทก็พบร่องรอยของเสือร้าย เขาติดตามรอยเท้าไปจนถึงถ้ำใหญ่ เสียงคำรามของเสือดังก้องกังวาน ไทสูดหายใจลึก รวบรวมความกล้า ก้าวเข้าไปในถ้ำ ทันใดนั้นเอง เสือร้ายตัวใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าของไท มันพุ่งเข้าใส่ไทด้วยความรวดเร็ว ไทหลบหลีกอย่างว่องไว ยิงธนูเข้าที่ขาของเสือ เสือร้ายคำรามด้วยความเจ็บปวด มันพยายามตะปบไท แต่ไทหลบได้อีกครั้ง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ไทใช้ทักษะทั้งหมดที่เขามี หลบหลีก โจมตีเสือ และยิงธนูเข้าใส่จุดอ่อนของมัน และในที่สุด เสือร้ายก็ล้มลงสิ้นใจตาย ไทรู้สึกโล่งใจที่สามารถปราบเสือร้ายได้สำเร็จ เขากลับไปยังหมู่บ้านพร้อมกับหนังเสือ ชาวบ้านต่างดีใจและยกย่องให้ไทเป็นวีรบุรุษ ชื่อเสียงของไทโด่งดังไปทั่ว ผู้คนต่างกล่าวขานถึงความกล้าหาญของเขา ตั้งแต่นั้นมา ป่ากลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องกังวลภัยร้ายจากเสือ เรื่องราวของไทกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบมา เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและความเสียสละเพื่อปกป้องผู้อื่น เวลาเท่านั้นที่จะแยกเราออกจากตำนานกับนิทาน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ